เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่าป่วยการอสส อสม จะเข้าวันไหน สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพ ในช่องเพจก็ป้าปอเจ้าเรื่องอสมค่ะ วันนี้ป้าปอก็มีข่าวดีมาบอกแก่ทุกท่านนะคะ เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่าป่วยการอสส อสม จำนวน หนึ่งพัน บาท เข้าบัญชีของท่านในวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สำหรับรายละเอียดก็จะบอกว่าหน่วยงาน สองหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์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  นั่นก็คือกรมสนับสนุนบริการสุขภาพประเภทเงินสวัสดิการ เงินค่าป่วยการอสส อสม ประจำเดือน พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอบการจ่ายที่ ศูนย์หนึ่ง ค่ะ นั่นก็คือเป็นรายละเอียดที่กรมบัญชีกลางแถลงไว้ว่าจะทำอะไรในวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ป้าปอก็มายืนยันกับอสส อสม ทุกท่านว่าเงินค่าป่วยการของท่าน หนึ่งพัน บาท จะเข้าในวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เป็นรอบเงินของเดือนพฤศจิกายนนะคะ เราทำงานไปแล้ว เงินก็จะเข้าในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ป้าปอก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องอสส อสม สู้ๆต่อไปค่ะ วันข้างหน้าเชื่อว่ารัฐบาลก็จะมองเห็นความสำคัญ แล้วก็เพิ่มเงินค่าป่วยการให้อสส อสม อย่างแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็มาแจ้งข่าวดีเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ